วันนี้มาทำมะม่วงหนึบไว้ทานกันค่ะ สูตรนี้อร่อยมีความหนึบอมเปรี้ยวอมหวาน วิธีทำก็ง่ายมาก ไม่ต้องแช่น้ำปูนใสให้ยุ่งยากเลยค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นและน้ำตาลทราย และมะม่วงที่ใช้วันนี้ สามกิโลกว่านะคะ เตรียมน้ำเกลือสำหรับแช่มะม่วง ใช้เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร เมื่อเราปอกมะม่วงเสร็จแล้ว แช่ลงไปในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะม่วงดำนั่นเองค่ะ ต่อไปก็ลงมือปอกมะม่วงได้เลยค่ะ สำหรับมะม่วงหนึบจะนิยมใช้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น เลือกลูกที่แก่กำลังดีแบบนี้เลยค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นจะมีเนื้อที่เหลืองสวย จึงนิยมนำมาทำมะม่วงหนึบ ปอกเอาเปลือกสีเขียวๆให้ออกจนเกลี้ยงเลยนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วสีจะได้เหลืองเสมอกัน จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน ขั้นตอนนี้ก็ระวังมือด้วยนะคะ มะม่วงจะมีความรื่นมีดจะโดนมือเอาได้ สูตรนี้จะใช้เนื้อมะม่วง สามกิโล ไม่นับเม็ดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเท่าๆกันแบบนี้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ก่อน จนกว่าจะหั่นเสร็จก็ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ตอนนี้ก็หั่นจนครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ไปล้างน้ำเกลือออกเลยค่ะ ต่อไปมาเตรียมน้ำเชื่อมได้เลยค่ะ ใช้น้ำตาลทราย หนึ่งกิโล ใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูก็มีส่วนช่วยทำให้มะม่วงสวยเสมอกัน และไม่ทำให้มะม่วงดำอีกด้วยนะคะ ใช้น้ำสะอาด เจ็ดร้อยมิลลิลิตร สำหรับอันนี้ใส่ลงไปก่อน ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีก สองร้อยมิลลิลิตร ตอนแรกใส่ลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร กลัวว่าน้ำเชื่อมจะไม่ท่วมมะม่วง ก็เลยเพิ่มไปอีก สองร้อยมิลลิลิตร คนจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่มะม่วงลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ใช้ไฟปานกลางได้นะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ปรับมาเป็นไฟอ่อนได้ค่ะ เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อมะม่วงจะสุกและใสดี รวมเวลาในการเชื่อมมะม่วงก็อยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้มะม่วงก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ มะม่วงจะใสแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้กระชอนกรองเอาน้ำเชื่อมออก และน้ำเชื่อมส่วนที่เหลือสามารถนำมาทำเครื่องดื่มเย็นๆได้นะคะ เช่นน้ำมะนาวโซดา หรือชากาแฟที่ต้องใส่น้ำเชื่อม ต่อไปก็นำมาเรียงใส่ตะแกรงเพื่อตากแดด หน้าร้อนแบบนี้แดดจัดๆก็หนึ่งวันก็แห้งแล้วนะคะ หรือถ้าชอบความเหนียวหนึบมากขึ้นก็ตากสองวันได้ ระหว่างที่เราตากแดดก็ควรจะคลุมผ้าขาวบางไว้นะคะ กันพวกสัตว์เลี้ยงและแมลง และถ้าไม่มีแดดก็ใช้เตาอบได้ค่ะ อบอุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาใช้เวลานานหน่อยนะคะ กว่าจะแห้งดีก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับปริมาณที่เราทำวันนี้มะม่วง สาม กิโลก็จะตากได้สองถาด ตากในตอนเช้าตอนเย็นก็แห้งแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาผ่านไปถึงตอนเย็นก็เก็บมะม่วงได้เลย ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ สีสวยๆเลยนะคะ เก็บใส่กล่องที่มีฝาปิด แช่เย็นไว้กินได้เป็นเดือนเลยค่ะ สำหรับมะม่วง สาม กิโลเมื่อทำเสร็จแล้วได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลเองค่ะ และอันนี้ตากเพียงวันเดียวนะคะ ถ้าตากสองวันก็แห้งมากกว่านี้ เพียงเท่านี้ก็อร่อยได้แล้วนะคะ มะม่วงหนึบสูตรนี้ลองไปทำดูค่ะ ทำไม่ยากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ